แอบมองเธอเมื่อยามหลับไหล ดูไรเดียงสาเป็นคนเดิม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเหยานะครับเหยากันหนกซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะหาเล่นตัวหลุดเหมือนเดิมช่วงที่ผมหายไปนะครับจริง ช่วงที่ผมหายไปนะครับทุกคนผมต้องขอโทษทุกคนเลยครับคือผมติด story ติดเตะบอลเดินสายนะครับอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับชีวิตผมนะครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับลงคลิปแบบตามปกตินะครับทุกคนขอโทษในช่วงที่หายไปนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยไม่ได้อัพนู่นอัพนี่นะครับผมซึ่งขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ผมจะได้มีกำลังใจทำต่อช่วงนี้ผม burnout แบบหมดไฟอะไรด้วยอย่างเงี้ยซึ่งมี spoil นิดนึงมี spoil นิดนึงอ่านี่สำหรับใครรอคลิปญาติเด็กบ้านนะ ปืนปืนอันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ปืนญาติเสร็จแล้วนะทุกคนเร็วๆนี้อาจจะมี นะครับผมนี่หักลำไอ้เหี้ยทำไมลำไม่หักวะ <laughs> ลำไม่หักไม่เป็นไรนะครับโมเดลเหมือนก็พอนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขับรถล่องนะครับเจอก็เล่นเหมือนเดิม ฮัลโหลน้องชาย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนั่งทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
อ๋อนั่งรอพี่อยู่ไงครับพี่
อันนี้เราจะไปไหนครับเนี่ย
ไปเอกมัยครับผม
เอกมัยไหนเอกมัยแล้วก็ไปรังสิตหรือเปล่า อันนี้เองแดกข้าวหรือยัง
แล้วผมไม่ได้ ยังเลยครับพี่
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันปะ
พาผมไปแดกเลย
นะ
จัดเลยพี่
เฮ้ยหิวก็แดกข้าวด้วยน้องข้าวก็แดกตีนนะวันเนี้ย
เอ้ย
ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้เป้าเนี่ย <laughs> นี่นี่ร้านข้าวร้านนี้อร่อยร้านป้าแต๋ว
เฮ้ ใช่ครับพี่
ร้านร้านเดียเตียนพี่กินประจำ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
เด็ดแม่ใครวะ
ใครวะพี่
ฮัลโหลไปเช็คหน่อยดิ ฮัลโหลเฮ้ยมึงอ่ะ ฮัลโหลน้องเรียนไหนเนี่ย
อะไร ชาชื่น
ขอดูหัวเข็มขัดได้เปล่า
ไม่ได้อะ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ยากเหรอมึงฮะ
เออ มึงหืมหืมหืม
มึงยากเหรอไอ้สัตว์ วันนี้กูจะไปเล่นอินนะไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะเอาปะล่ะ แล้วมึงจะเอาปะล่ะ
มึงจะเอาอะไรมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหามึงอยากเอาไหมล่ะ
กูก็ได้หมดอ่ะ
เอาได้หมดก็มาดิสัตว์เอามาน้อง นี่ไงไอ้เหี้ยนี่กระเทิบกระเทิบกระเทิบ น้องๆออกเลยออกเลยออกเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเหยาจัดการให้
เดี๋ยว แม่ค้าด่า <laughs> แม่ค้าด่า
เฮ้ยกูสับผิด <laughs> สับเก้าอี้ มาดิสัตว์มามาดิมาดิยังไงเฮ้ยแทงกูมันแทงกู แทงกูทำไม เฮ้ยเด็กประชาชื่นมาเหี้ยสองตัวเฮ้ยเอามันดิ ไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนมึงเอามาดิ
เฮ้ยกูตาย <laughs> น้องชายน้องชายน้องชายช่วยพี่ก่อนไอ้เหี้ยไม้มันโนไอ้สัตว์หลน้องชายยิงมันน้องชายยิงมันเดี๋ยวพี่สับให้ไอ้พวกเนี้ย โอ้ยเหี้ย ระวังระวัง ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งมาไอ้สัตว์กูทอดแม่งไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะ น้องชายยิงน้องชายยิงยิงดิมึงยิงดิขี้เมาไอ้เหี้ยยิงมันมึงยิงมันดิเฮ้ยมึงมึงถอยไปไหนนะเฮ้ยสวยสวยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วไอ้สัตว์ มานี่ มานี่ ตายหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสับจามหัวจามหัวสวยยิง ยิง สับ สับ สับ
เด็กๆไปน้อง
อีเวนทำทรงเก่าเหี้ยกินเกาเหลาไม่ยอมจ่ายตังค์แล้วพวกมึงพี่ว่าชุบมันไหมมันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาว่ะน้อง
ใช่พี่
เราไปเล่นเด็กอินไหม
ไปดิ
เนี่ยลองคุยกับมันก่อนเพื่อนต่างสถาบัน เออชุบมันชุบมันฮัลโหลนาย
ฮัลโหล นายชื่ออะไรเนี่ย
ว่าไงว่าไง
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อชื่อหลุยอะ
หลุยเอางี้ คือมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาวันเนี้ย
แล้วมึงตามหาอะไรอะ
เอายัดไม่กูคุยกับมึงดีๆเนี่ยขึ้นมึงขึ้นกูเดี๋ยวกูโบกหลังหักหรอก
มึงก็มาโบกกูสักทีว่ะ
เฮ้ยใจเย็นเอางี้กูอยากเล่นเด็กอินรอบไปแล้วกูโดนเด็กอินกระทืบมา
เดี๋ยวกูพาไปแก้
แก้อะไรแก้ผ้าหรือเปล่ามึงรั่วอะไรเนี่ย
เออแก้เด็กอินดี้สัตว์
เออ
ตลกเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้มึงก็ดุเกินมึงเป็นหมาเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย มึงตึงอย่างวะไอ้เหี้ยกูชื่ออึ่ง
เฮ้ยพูดดีๆ
ไร
นะเว้ย
ไอ้อึ่งไอ้อันนี้เพื่อนมึงไหมเนี่ยอะ
ใช่เพื่อนกูเอง
เออเพื่อนมึงก็ชุบมันดิ ชุบได้ไหมล่ะเอางี้ไปหาเล่นเด็กอินไหมเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันต่างสถาบันไหม
อ่ะเดี๋ยวกูพามึงไปแก้เอง
เออ
ไอ้ดน
เออว่าไง
<laughs>
เอางี้ กูถามอะไรมึงหน่อยดิ
กูติดตามมึง กูกูติดตามมึงอยู่
เออเออ
กู
จัดไป
กูติดตามมึงกูเห็นมึงเออ
เออเออไป
มันขึ้นมาเพื่อนมันขึ้นมามันขึ้นมา
เออ
ขึ้นไปไปไป
ไอ้ไอ้หลุยมึงดีๆหน่อยนะเว้ยน้อง
เฮ้ยไปไปสะพานอินไอ้หลุย มึงหลุยไหนเนี่ยหลุยห้าร้อยโลเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยตามมาตามมา
ใช่
น้องชาย
ครับผม
พี่ขอปืนแบบลั่นๆนะน้องเด็กอินนี่ระวังนะมันมีบาเลต้ากันเยอะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยรวย
ได้เว้ย ใช่เหรอ ผมผมไม่มีบาเลต้าดิ
ไม่เป็นไรน้องปืนเองยิงล้มเดี๋ยวพี่ลงไปสับแม่งเอง ไหนวะไอ้เหี้ยเด็กอินเก่าๆเนี่ยเดี๋ยวกูเหมาให้หมดอุ้ยเยอะเยอะเยอะล่ำไอ้น้องน้องพี่ว่าถอยก่อน แม่งเยอะว่ะ รอแม่งไปสะพานเนอะรอแม่งยิงยิงยิงแม่งยิงแม่ง ล่วงล่วงไอ้สัตว์มาเด้
ล่วงสวยพี่พี่ยิงล่วงแล้วนะผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงล่วง
ล่วงไง มาเด้ มาเด้กูยิงล่วงหมดอะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆกูนะ
นู่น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 โอ้ยมันมันยืนกันเต็มเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่งถีบเฮ้ยถอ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 ยเราวิ่งกลับเราวิ่งกลับ
เฮ้ย
วิ่ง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 เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
กลัวอะไรอะกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร
คุยเฮ้ย เฮ้ยเด็กอินแม่งเอาเรื่องเลยสัตว์เฮ้ยเหี้ยเจ้าถิ่นแม่งเถื่อนเฮ้ยกูโดน
ตายตายปืนตายปืนตาย
เฮ้ยมันรอตัวเกิดมันรอกูมันรอกูไอ้เหี้ยกูถอยมาก่อนกูถอยมาก่อน กูหยิบปืนก่อนไอ้สัตว์มึงเก๋าเหรอไอ้เหี้ยกูกระพงนะเว้ยมาเด้ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน มาเด้เหี้ย มาเด้เหี้ยโอ้ยเด็กชื่นมาเด็กชื่นมา
มาหน่อยพี่ดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ฟ้าใสใจชื่นบาน อุ้ยเสื้อมันเท่จังอะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหเด็กชื่นมาสวยแล้วกู เหี้ยแล้วจิ๋ม นี่ไงไอ้ลำถอยมาน้อง ไอ้เหี้ยกูเห็นน้องโดนกูเห็นน้องโดนอย่างงี้ไม่ได้กูเห็นน้องโดนอย่างงี้ไม่ได้โอ้ยน้องกูเอาหมดเลยสัตว์ใครทำน้องกู นี่ไงนี่ไงผู้หญิงเหรอฮะผู้หญิงเหรอเจอเหยาหมิงกูหน่อยเจอเหยาหมิงกูหน่อย โป้งไม่โดน
โดนเพื่อนโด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 น
เอามาดิมาดิ เฮ้ยใครเป็นเพื่อนอะกูอะช่วยกูด้วยดิฮัลโหลเพื่อนคุยกันก่อนได้ไหมเป็นเพื่อนต่างสถาบันกันผมไม่เล่นพวกพี่พี่พี่คุยก่อนได้ไหมพี่
ใจเย็น
พี่พี่คุยก่อนได้ไหม
ใจเย็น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 
คุยไม่ลงก็คงต้องเลีย
ต้องคุยกับมึงกูมีอะไรต้องคุยกับมึงมึงเป็นใครครับ
อ่ะกูเป็นนักศึกษาไอสัตว์นักล่าปริญญาใฝ่ฝันไปเป็นใหญ่
ใครมึงเป็น เดี๋ยวกูจะตบอย่าเบอร์อย่าเบอร์อย่า
เอ้ยไม่อย่าเบียวน้อง
เบอร์
เบอร์
น้องน้องอย่าเบียวน้อง
คุยอะไรเบอร์เบอร์คุยอะไรฮะ อุ้ยกูโดนไอ้เหี้ยหมวก
โง่ไอ้เหี้ย
การใหญ่ใจอย่าโลกคิดการใหญ่ใจอย่าโลกมึงอ่ะ
แดง คือการใหญ่ใจอย่าโลก
โดน
นักล่าปริญญาอะไรมึงอ๋องเหรอเบียว
โดน
ใจเย็นใจเย็น เออ
โดนเพื่อน
เอามันโง่เออมันแทงกันเองมันแทงกันเอง
แม่งเรียนได้ไหนแค่เนี้ย
เอ้ยอย่าตายก็พอน้อง ไม่มีเหลือในสัตว์กูเพื่อนต่างสถาบันกัน
ไอสัตว์นี่เลื้อนหนอไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าได้กูเห็นนามสกุลแล้วไอสัตว์ได้
เอ้ยเหลือนคุยอะไรเพื่อนกูต่างสถาบัน
หนอรู้ๆกันอยู่รู้ๆ
เอ้ยเอ้ยมึงชุบไอ้นี่ดิไอ้หัวท้องอยู่ไหน เพื่อนต่างสถาบันไอ้เหี้ยมึง
รู้ครับพี่ครับ
คำว่าคำว่ามิตรภาพคำว่ามิตรภาพลาบก้อยเอ้ยมึงเอามันดิไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเอามันดิ
อะไร เป็นอะไร
โง่แล้วยังจะ
โง่ไอ้สัตว์ปากดีจริงๆ
เหี้ยนี่แหละ
ไปเว้ยพวกเราเพื่อนต่างสถาบันไปดีกว่าไอ้พวกเหี้ยเนี่ยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้สัตว์
ไม่ไหวโกเหี้ย โดนตีพังหมดป่วย
เอาลูกปืนคุยกับแม่งเลยไอ้เหี้ย
เจ๊กระจอก
ไปเว้ยไปเอ้ยเอ้ยอินอินมาอีกแล้ว ตายสัตว์
ครับสวยเหยาสวยสวยเหยา
เฮ้ยเอาตัวบนดิเฮ้ยเอาเดี๋ยวดิชนแม่งเลยสัตว์ อีโมเหรอเอออีโมเหรอไอ้สัตว์ฮะอีโมเหรอกูตีหน้าติดกำแพงคุยเลยไอ้สัตว์นะหน้าหล่อ หน้าหล่อหน้าตาดี คุยเลยสัตว์ฟาดหลังแม่งไงคุยไอ้เหี้ยฟาดหลังแม่งไง เหี้ย มันจะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องน้องหนีน้องหนีหนีหนีขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> กูหนีอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้กูเองเพื่อน
อุ๊ยอย่าหนีดิ
ไปพี่พี่
ไปไปไปน้องไปไป
มันไม่มันนะอย่าหนีไม่
ไปพี่ไปพี่
ไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยมันเอากู
สนุก เออเนี่ย
ไอ้พวกเด็กอินนี่สัตว์พวกกูสัตว์จะไม่อะไรกับมึงแล้วนะไอ้เหี้ย มันคุยยังหนาวะฮะ อืมเป็นคุยยังหนาไอ้สัตว์ ไอ้พวกชื่นไอ้เหี้ยกูโดนเพื่อนตี
ไอ้โดนไอ้หน้าเหี้ยไอ้ควายลูกหลีหีดอกทองไอ้สัตว์เป็นคุยอะไรไอ้เหี้ยไอ้โง่เป็นคุยอะไรมึงพูดมาดิไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรฮะ
<laughs> มันเป็นไรอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
คิดว่ายิ่งใหญ่หรอคิดว่ายิ่งใหญ่หรอยิ่งใหญ่จากไหนมึงอะฮะ
ยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์ไงโง่
ยิ่งใหญ่คุยอะไรสัตว์กูยิ่งยง
กูไม่รู้จักไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยด่าพ่อกูมันด่าพ่อกูมันหัวร้อนมันด่าพ่อกู คุยอะไรสัตว์
เด็กๆไปน้อง
มึงเป็นคุยอะไรมึงด่าพ่อกูหาแม่มึงลุยหลี่
ไอ้เป็นควยอะไรโดนเป็นควยอะไรนะ
หน้ามึงเปล่าเหี้ยไอสัตว์ มาเดี๋ยวกูฟาดหมดอ่ะ มาเดี๋ยวกูฟาดหมดอ่ะไอ้เหี้ย
เริ่มเริ่มมีแล้วนะ
คุยไอสัตว์ คุยไอ้เหี้ย
พี่ตอนไหนพี่
คุยไอสัตว์ คุยไอ้เหี้ยหืเป็นเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์เด็กช่างเดี๋ยวนี้เลื้อนขนาดนี้แล้วเหรอด่าพ่อด่าแม่กันมั่วซั่วหมดแล้ว
ตายโง่เล่นโคตรฟรี
แหมโคตรฟรีกูเอาเพื่อนมึงเกือบหมดนะ เติมน้ำมันกันเติมน้ำมันกันเดี๋ยวเติมน้ำมันกัน
คือใครอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพวกไหนวะน่ะเฮียมันชนปั๊มปะเนี่ยเฮ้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 ย
อินมาว่ะเพื่อนอินมาอินมาเพื่อน
เฮ้ยคุยไอ้สัตว์เอาไหมล่ะ
เอาดิเหี้ยมาดิ
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว มันลงแล้วไอ้สัตว์ อินมาเหรอไอ้เชี่ยมาดิ โป้งนี่ไง
จอกไอ้สัตว์
โป้งไอ้สัตว์มาดิ มาดิเชี่ยเดี๋ยวกูเล่นมีดดีกว่า เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย โอ้กูตาย ไอ้หลุยมึงก็ตายง่ายเกินไอ้เหี้ยกูจะชุบมึงอ่ะ
อ๋อ เออ เหี้ยมึงอะไรวะ
ก็มึงไม่ช่วยกูอ่ะเพื่อน
ช่วยแล้วไอ้เหี้ยแม่งกูโดนชนกระเด็นเลยเหี้ยเมื่อกี้
มึงโง่อ่ะเพื่อน
มึงด่ากูเลยไงเพื่อนกูแค่ตายครั้ง
มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดียว
ไปไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามหาแม่งเลยไอ้รถคันขาวเมื่อกี้เดี๋ยวไปดูบูถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวตามหาแม่ง
ไฟหน้าเพื่อน ไฟหน้าไว้เพื่อน
ตามหาแม่งเองเลยมึงจำหน้ามันได้ว่ามันใส่หมวกเหลืองๆ
ฟันเหลืองๆอะพี่จำได้อยู่อะ
เอ้าฟันเหลืองเครื่องเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแค้นแม่งว่ะ
หน้าหน้าเหมือนอูฐอะพี่ผมจำได้อยู่ไอ้เหี้ยเสี่ยวอะ
แม่งปากดีด้วยมันมันบอกว่าต่างสถาบันเรียกกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ยก็เพื่อนต่างสถาบันมันไม่รู้จักไงวะ
จริง
ไอ้เหี้ยมิตรภาพอะไม่เหมือนพวกมันหรอกมิตรภาพลากก้อยไอ้เหี้ยตามหาแม่งอะรถคันสีขาวๆนี่นี่พวกมันอยู่นี่เอาแม่งเลยยิงแม่งให้เด็กบูกระทืบเลยไอ้สัตว์นี่ไง
นี่ไงนี่ไงมันอยู่เนี่ย
นี่ไงกูยิงแม่งให้เด็กบูกระทืบไปมันคุยอะไรปะล่ะ ไม่ต้องลงรถน้องไม่ต้องลงรถยิงแม่งให้เด็กบูกระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์ หรือบูจะเอากับเราด้วยคนนะ
โดน เราไหวแค่นั้นแหละ
นี่กูยิงแม่งเลยเอ้ยเสือกเลยปะเสือกเลยปะ
ได้เลย
เนี่ยล้มกันเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเล่นใกล้ๆกันนะพวกเราอ่ะไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย มาไอ้สัตว์
ไม้อะ
กูไม่เด้งรอบเนี้ย อุ้ยพันพลาด เฮ้ยรีตัว ทิก สวย ตาย
เด็กๆไปน้อง
กูยัดแม่งหมดอ่ะไอ้เชี่ยมึงจะไปไหน ไอ้เชี่ยโอ้โหมันมาชุบไกลเกิน ฮะตัวแม่งวาร์ป เฮ้ยโอ้โหเคี้ยวเกี่ยวข้าวด้วยไอ้สัตว์ แทงหน่วง แทงหน่วงแทงหน่วง เฮ้ยแทงหน่วงดิ โดนอย่าตาย นี่ไงสัตว์ไอ้เหี้ยเอาแม่งหมด
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
สวยน้องกูนี่เม
เป็นควยโดนหน้าหีเป็นที่อะไร หาเป็นควยมึงรอกูก่อนรอกูก่อน
ไอ้พวกเด็กบูมาเต็มเลยอู้จิ้มไม่โดน โดนแล้วน้องโอ้โหโดนแล้วแต่แม่งแก้ได้สัตว์ แม่งกระโดดมันมันอนิเมะมันเป็น มันกระโดดมันอนิเมะมันเป็น เฮ้ยกูโดน กูข่าวอะไรเนี่ยอุกกาบาตตกเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับกูกูจะแทงคนกูจะแทงคนในสัตว์
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
มาเด้
สวย
เฮ้ยกูโดนยิง ยิบหายแล้วเพื่อนกูตายกูชุบแล้ว ไอ้เหี้ยอย่างมันเลยตรงเนี้ย นี่ไงสัส
แม่มันจะหอมฉุย
อินทอนหัวโคตรแข็งอะ เต็มหัวไม่ตาย
อินทระน้องใจเย็นดิอินทรไหนอะ พี่ไม่ค่อยรู้จักเลย พี่เด็กช่างลาซาด้า อุ้ยไม่อนิเมะวะ อย่างเงี้ยต้องอนิเมะแล้วสวยเชี่ยเด็กอินเหรอมึง
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
หืม หืมมึง ไอ้นี่ไปเลยหน่วงไปเลยกูฟันหมด กูแทงหมด เฮ้ยโอ้ยกูซวย กูจะโดนอนิเมะไอ้เหี้ยดูมันแต่งหัวดิแต่งเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย กูกูตายคุย น้องช่วยด้วยโอ้เพื่อนกูเหลือคนเดียวไหวไหมนั่นไหวไหมนั่นโอ้โหเรียบ เรียบเลยเดี๋ยวกูมาแก้ใหม่สัตว์